ข้อสำคัญคือคนไทยเราจะ เราจะคิดยังไงกันต่อไปในการแก้ปัญหาให้เกิดความยั่งยืน คือไม่ใช่ทำอันหนึ่งแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดมันมี มันมี หลายอย่างที่มันมันมันทับซ้อนอยู่ข้างใน
และความจริงต้องยอมรับนะครับ คนที่ไปเล่นบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมร สิงคโปร์ ฮ่องกง หุ้นส่วนคิดว่าเป็นใครฮะ เป็นเศรษฐี และใครทราบไหมฮะนักการเมือง และข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่เขาไปเล่นการพนันในต่างประเทศ นักธุรกิจมีน้อย แต่โดยส่วนใหญ่เป็นคนเหล่านี้ทั้งนั้นที่ไปเล่นไปเล่นในต่างประเทศ ถ้าเปิดคาสิโนในประเทศไทยไกลเสียผลประโยชน์มากที่สุด บ่อนคาสิโนที่อยู่รอบๆประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นลาวและไม่ว่าจะเป็นเขมรเสียผลประโยชน์มากที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะต่อเนื่องนะครับเป็นเรื่องของบ่อนคาสิโน ซึ่งเรื่องของบ่อนคาสิโนนั้นตอนนี้มีการคืบหน้าแล้วก็มีการทำโพลออกมาชัดเจน หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีได้เคยออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ และต่อมามีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาเรื่องบ่อนคาสิโนนะครับและก็บ่อนการพนันในประเทศไทยที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
มันก็เป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการศึกษานะว่ามันมันดีหรือไม่ดีอย่างไรข้อสำคัญที่สุดก็คือประชาชนยอมรับได้หรือไม่ใช่ไหม คราวนี้มันก็มีอยู่สองลักษณะอันแรกก็คือบ่อนที่ถูกกฎหมาย อันนี้ก็จัดตั้งขึ้นมาซึ่งคงไม่ใช่บ่อนอย่างเดียวนะมันคงเป็นเรื่องของ เอ่อ
กีฬา
ที่พักที่ประชุมและมีส่วนหนึ่งที่มีคาสิโนเหมือนต่างประเทศเขาน่ะ
โรงแรม
ตอนนี้ตรงนี้คนที่เข้าไปเล่นตรงนี้ก็ต้องมีหลักทรัพย์ที่เพียงพอใช่ไหม ต้องมีการรับรองการเงินต่างๆคราวนี้ก็ส่วนนี้ก็ถ้ามันเปิดได้จริงคนเหล่านี้ก็เข้าไปตรงนี้ไม่ต้องไปเล่นที่ต่างประเทศก็แค่นั้นนะแต่ในส่วนอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงต่อไปเหมือนกันนะบ่อนขนาดเล็กบ่อนต่างๆคนที่เข้าไม่ถึง เพราะอย่าลืมว่ามันก็มันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์ด้วยเนาะนะ ทุกประเทศก็มีหมดปัญหาแรงงานมีทุกประเทศเลยจ้ะ นะแม้ประเทศทางตะวันตกก็ยังมีอยู่เลยใช่ไหมลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายมันก็เยอะไปหมดอ่ะ บ่อนการพนันถูกผิดก็นะมันข้อสำคัญคือคนไทยเราจะ เราจะคิดยังไงกันต่อไปอ่ะในการแก้ปัญหาให้เกิดความยั่งยืน คือไม่ใช่ทำอันหนึ่งแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดมันมี มันมี หลายอย่างที่มันมันมันทับซ้อนอยู่ข้างใน รัฐบาลก็จำเป็นต้องพิจารณารอบคอบนะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของคนไทยที่เราเราจะเดินหน้าประเทศเราไปอย่างไร นะทำยังไงให้มัน ทัดเทียมกับคนอื่นๆเขา หลายอย่างเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวเองบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็ ยังตัดสินอะไรไม่ได้ว่ามัน
เพียงแต่มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาทำไมอ่ะเราต้องมีคาสิโนเราต้องมีก่อนบ่อนการพนัน เพราะ ผมเคยเรียนมาตั้งแต่แรกอ่ะก่อนที่จะมีเหตุการณ์เนี่ย ตั้งแต่ล็อกดาวน์ใหม่ๆพอเข้าสู่โหมดเยียวยาคือรัฐบาลเนี่ย จ่ายเงินแจกเงินให้กับประชาชนไปกู้มาหนึ่งล้านล้าน ไปโอนงบประมาณมาอีกเก้าแสนล้าน รวมแล้ว หนึ่งจุดเก้า แสนล้านล้านบาทเอามาทำอะไรมาแจกจ่ายประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า หุ้นส่วนทราบไหมฮะ ถ้าเราไม่มีวิธีไหนอินคัมเข้ามาเอาภาษีเข้าประเทศมากขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีการรีดภาษีของประชาชนเพิ่มมากขึ้น พวกเราประชาชนอย่างผมไม่เคยได้อะไรเลย นะครับจากเรื่องของการเยียวยาโควิด สิบเก้า ทั้งรอบแรกและรอบที่สอง ผมต้องจ่ายภาษีมากขึ้นหุ้นส่วนต้องจ่ายภาษีมากขึ้นแต่ ถ้ามีการทำสิ่งผิดกฎหมายทำให้มันถูกกฎหมายทำสวยให้เป็นภาษีซะ ก็ไม่ต้องมาขึ้นภาษีกับประชาชน คนที่ได้เงินไปแล้ว ก็ไม่ต้องมาจ่ายภาษีเพิ่มคุณก็จ่ายภาษีเท่าเดิมไม่ต้องมาซ้ำเติมประชาชนโดยรวม คนที่ไปเล่นบ่อนการพนันเป็นคนที่มีกำลังและมีปัญญาเล่น นะครับถามว่ามอมเมาไหมไปสนับสนุนให้เล่นไหมก็ไม่ควรสนับสนุนนะ แต่พูดถึงว่ามันก็มีคนกลุ่มเล็กๆเนี่ยสังเกตให้ดี ดูทำโพลขึ้นมาร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งสี่ บอกว่าไม่สนใจจะไปใช้บริการเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือผมนะผมไม่เล่นการพนันไม่สนใจไปใช้บริการเลย นะครับก็เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเหลืออีกประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่า ที่ไปใช้บริการนั้น คน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นคนที่มีกำลัง คราวนี้ดุสิตโพลนะครับได้ ชี้ว่าประชาชนร้อยละแปดสิบหนุนบ่อนถูกกฎหมาย นะครับสวนดุสิตโพลของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าคนไทยคิดอย่างไรกับบ่อนการการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จากการสำรวจของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามสถานที่ต่างๆประชาชนให้ความสำคัญกับการแพร่ระบาดและลักลอบเข้ามาของเมียนมามากที่สุดถึงร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าห้า รองลงมาคือการแพร่ระบาดจากบ่อนการพนันผิดกฎหมายร้อยละ แปดสิบหกจุดสามศูนย์ มองว่าการเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมายไม่ ช่วยควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหกสาม เห็นว่า ช่วยได้ร้อยละ สามสิบจุดหนึ่งสอง ผลดีของการเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมายคือทำให้รัฐมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุ จุดเก้าเจ็ด ผลเสียคือเป็นคนเป็นหนี้คนไม่ทำงาน เป็นภาระให้กับครอบครัวร้อยละ หกสิบเก้าจุดสองสอง ภาพรวมเห็นด้วยนะครับจะมีการเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมายในประเทศไทยร้อยละ ห้าสิบจุดเจ็ดศูนย์ แต่ไม่สนใจ ไปใช้บริการร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งสี่ นะครับนางสาวพรวรรณบัวทองนักวิจัยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเผยว่าเป็นกระแสที่ถกเถียงกันในสังคมมาช้านาน สำหรับเรื่องการบอดเปิดบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยแม้ผลสำรวจเห็นด้วยกับการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมายแต่ต้องมีการศึกษาผลกระทบอย่างรอบคอบ นะครับต้องคำนึงถึงผลดีผลเสียที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้านไม่เช่นนั้นอาจจะถูกกลายเป็นปัญหาใหญ่ ที่ต้องมาแก้กันในอนาคต ด้านนาย ยุทธยาอยู่เย็นเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยสวนดุสิตบอกว่าจากการปัญหาการลักลอบเล่นการพนันในบ่อนต่างๆจนเป็นเหตุให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศไทยนั้นส่งผลทำให้สังคมไทยตื่นตัวและเฝ้าจับตามองรายงาน สถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดนะครับทั้งนี้สืบเนื่องมาจากเป็นสิ่งที่ยากต่อการตรวจสอบและเข้าถึงข้อมูลโดยง่ายเพราะผู้ติดเชื้อมักไม่ให้ความร่วมมือในการเปิดเผยข้อมูลเพราะกลัวความผิด ตลอดจนการตั้งข้อสงสัยประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยภาครัฐที่กำกับดูแลดังนั้นนะครับจึงเป็นที่มาของคำถามเดิมที่ว่าถึงเวลาหรือยังที่ควรจะมีการเปิดบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมาย ในประเทศไทยเสียที ทั้งนี้จากการสำรวจของดุสิตโพลในประเด็นนี้ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ มีความเห็นว่าควรเปิดบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายนะครับเนื่องจากมีการสร้างรายได้ให้กับประเทศจัดเก็บภาษีลดปัญหาการทุจริตเก็บสวยหรือมาเฟีย นะครับตลอดจนทำให้การควบคุมได้ง่ายอย่างไรก็ตามภาครัฐ ยังคงต้องไขข้อข้องใจแก่ประชาชนถึงมาตรการในการป้องกันผลกระทบที่ตามมาภายหลังอาทิเช่น ปัญหาหนี้สินการมอมเมาประชาชนตลอดจน เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนเป็นต้น ในเชิงงานวิเคราะห์ เราคงเห็นชัดเจน นะครับว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่เห็นด้วยล่ะ แต่ก็ยังคงกังวลนะ ว่าเรื่องของเด็กและเยาวชนเรื่องการมอมเมาเป็นหนี้มากขึ้น นะครับควรหรือไม่ควรแต่ความกังวลนี้นะฮะณปัจจุบันนี้ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับมันเกิดขึ้นกระตือรือร้นกันขึ้นเพราะมีการจับบ่อนการพนันและบ่อนการพนันเป็นจุดแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ถึงขั้นมีการย้ายตำรวจในหลายพื้นที่ฮะ เพราะไปเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนที่ผิดกฎหมาย <coughs> นะครับ ทำให้คนก็หันว่าแทนที่ว่าจะไปจับบ่อนการพนันก็ทำให้มันถูกกฎหมายซะสิทำให้มันถูกต้องซะ นะครับแล้วก็เอาส่วยมาเป็นภาษีนะครับแล้วก็ทำให้มันคลีนสะอาดมากขึ้นนะเพราะย้ายตำรวจเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาบ่อนการพนันได้ งานวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ประชาชนก็เห็นด้วยแต่ก็วิตกว่าจะเป็นสถานที่มอมเมานะครับของประชาชนส่วนหนึ่งที่เข้าไปเล่นบ่อนการพนัน ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ถ้าพวกเราเข้าใจว่าประเทศไทยไม่มีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายผิดนะครับ ประเทศไทยมีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายมานานแล้ว มีพระราชบัญญัติบ่อนการพนัน บ่อนการพนันไพ่ยิบกี่ บ่อนกวาง นะฮะ บ่อนชนวัว บ่อนชนควาย นะฮะ บ่อนชนไก่ นะฮะ ห้าประการนี้มีนะยังมีอีกนะฮะ ยังมีสนามมวย สนามม้าอันนี้บ่อนการพนันทั้งนั้นนะครับและยังมีอีกนะ ที่เล่นกันทุกวันสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ก็คือการพนัน สลากกินแบ่งรัฐบาลทำมาในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับเพื่อที่จะเอาเงินเข้าประเทศ นะครับเพื่อเป็นการนำมาทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็บอกว่าเป็นการให้ความหวังกับประชาชน แปดประการเนี่ย มันเกิดขึ้นมานานแล้ว นะครับและก็มีมานานแล้ว ไอ้เรื่องคาสิโนเรื่องบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมาย จริงๆอ่ะ มันแค่รายละเอียดพรบการพนันมีไหมมันมีขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตได้ถูกต้องไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ที่ไหนที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง อันนี้เข้าใจหลักก่อน นะครับ เรื่องของคาสิโน เรื่องของบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายคนไปมองว่าแค่เข้าใจว่ามันไม่เคยมีมาก่อนเลยมันมีมาอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วตอนนี้จะไปเพิ่มเติมเฉพาะ ไพ่ เฉพาะ อะไรเขาเรียกว่า ลอตโต้นะฮะหรือว่าเป็นอะไรผมก็เรียกไม่ถูกแล้วสำหรับ ไอ้พวก slot machine อะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้มันถูกกฎหมายไปซะ เรื่องของการมอมเมาถ้าเกิดทำเหมือนฮ่องกงทำเหมือนมาเก๊านะฮะทำเหมือน สิงคโปร์ทำเหมือนมาเลเซียทำเหมือนพม่าทำเหมือนลาวทำเหมือนเขมรเนี่ย คนทั่วไปไม่ใช่จู่ๆจะเดินเข้าไปได้นะ คนจะเข้าไปในบ่อนการพนันได้อะคุณจะหนึ่งคุณต้องมีพาสปอร์ต สองคุณต้องมีเงินนะ นะฮะและอายุคุณต้องอายุเกินยี่สิบปีขึ้นไปคุณถึงจะเข้าบ่อนการพนันได้ ถ้าไม่มีหลักเกณฑ์ดังกล่าวเข้าไม่ได้นะครับยังไม่พอนะถ้าคุณใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นเข้าบ่อนการพนันเขาก็ไม่ให้คุณเข้านะ คุณต้องแต่งตัวเรียบร้อยโดยเฉพาะในประเทศสิงคโปร์เนี่ย มาเลเซียแต่งตัวเรียบร้อยไม่มีสูทเขาให้เช่าสูทนะ ไม่มีรองเท้าเขาให้เช่ารองเท้านะเข้าไปในบ่อนการพนัน นะฮะนั่นหมายความว่าประเทศไทยไม่มีอะไรประเทศไทยไม่มีคาสิโน เขาใช้แหล่งเขาใช้คาสิโนเป็นอะไรเป็นแหล่งท่องเที่ยว เขามีพื้นที่ นะฮะเฉพาะ นะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นมาเก๊า พื้นที่ safe zone นะครับ แล้วก็ให้คนเข้าไปทำได้สองลักษณะคือหนึ่งไปเล่นการพนัน ซึ่งมีน้อยแต่โดยส่วนใหญ่เขาใช้เป็นแหล่ง ให้คนไปท่องเที่ยว นะครับเปิดสถานบริการได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะมีเล่นการพนันได้มีร้านอาหารเป็นธุรกิจที่เกาะมาเก๊าจีนให้ทำแบบนี้ตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน ประเทศจีนเป็นประเทศที่ นับถือศาสนาพุทธ นะครับนั่นหมายความว่าที่มีการวิตกกันว่าจะเป็นการมอมเมาหรือเปล่าทุกวันเนี่ย ไอ้ห้าหกประการที่เจ็ดประการที่ผมเรียนไว้เนี่ย มันมีอยู่แล้ว นะฮะหวย ก่อการพนันนะครับ มวยก่อการพนัน แข่งม้าก่อการพนันก็ไล่ไปสู่ต่างๆเนี่ยคือการพนันทั้งนั้น ซึ่งการพนันที่ว่าเนี่ยนะครับ เป็นการพนันที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน และความจริงต้องยอมรับนะครับ คนที่ไปเล่นบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมร สิงคโปร์ ฮ่องกง หุ้นส่วนคิดว่าเป็นใครฮะ เป็นเศรษฐี และใครทราบไหมฮะนักการเมือง และข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่เขาไปเล่นการพนันในต่างประเทศ นักธุรกิจมีน้อย แต่โดยส่วนใหญ่เป็นคนเหล่านี้ทั้งนั้นที่ไปเล่นไปเล่นในต่างประเทศ ถ้าเปิดคาสิโนในประเทศไทยไกลเสียผลประโยชน์มากที่สุด บ่อนคาสิโนที่อยู่รอบๆประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นลาวและไม่ว่าจะเป็นเขมรเสียผลประโยชน์มากที่สุด สิ่งนี้ คืองานสังเคราะห์ที่พวกเราควรรู้ หนึ่งเป็นการสร้างอินคัม เอารายได้เข้ารัฐให้มากขึ้นเพื่อไปจ่ายหนี้ เรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่ใช่แค่นี้มันรวมถึง นะครับหวย นะฮะคาสิโนออนไลน์ทำให้มันถูกต้องให้หมดให้เกิดการแข่งขันกัน นะครับสิ่งที่ตามมาไกลได้ประโยชน์ ประเทศชาติได้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากจากการเก็บภาษี นะครับ ตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนที่ไปเก็บ สวยมันก็จะไม่เกิดขึ้นมีก็จะน้อยลงใครไปเก็บเขาจ่ายภาษีและไปเก็บเขาอีกเขาก็จะไม่ยอมมันก็จะเกิดการเคลื่อนตัวอย่างเป็นระบบที่สำคัญก็คือว่า เวลาเกิดเหตุอย่างการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย พอมีการเยียวยา คนเหล่านี้เขาจะอยู่ในระบบ เกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดอะไรขึ้นมา เราจะเห็นกล้องวงจรปิด เราจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีใครที่ไหนอย่างไรเหมือนเคสกรณีบ่อนไก่ นะครับที่ไปขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ให้ปิดให้เปิดตามเวลาและปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดขึ้นมารู้เลยใครอยู่ที่ไหนกล้องวงจรปิดต้องมีมองเห็นทุกอย่างใครแพร่ระบาดเส้นทางไปทิศทางไหนเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นก็รู้ว่าเกิดเหตุที่ไหนอย่างไรเหมือนสนามม้าสนามมวย ปฏิเสธไม่ได้ นะครับอ้างว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ ก็พม่ากับพุทธ สิงคโปร์กับพุทธ บอกประเทศไทยนับถือศาสนาอิสลาม ก็มาเลเซียก็อิสลาม บอกประเทศไทยนับถือศาสนาคริสต์สหรัฐอเมริกาก็นับถือศาสนาคริสต์ และเจ้าของคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ประเด็นตอนนี้ เรามีแต่ outcome เราไม่มี income เลย เราต้องหาส่วนประกอบที่สำคัญนะ นี่คือปัจจัยการเคลื่อนไหวจากอดีตจนถึงปัจจุบันความคิดของประชาชนเปลี่ยนแล้วเข้าใจหลักคิดมากขึ้นผลโพลจึงออกมาสนับสนุนถึงร้อยละแปดสิบ ให้มีการตั้งคาสิโนแต่ก็ต้องมีกติกานะครับที่ไม่ให้เด็กและเยาวชนคนทั่วไปเข้าไปอย่างไม่ถูกต้องซึ่งปัจจุบันเนี่ยพรบการพนันมีไว้หรือยังมันมีอยู่แล้วหลักของมันเขาป้องกันเรื่องเหล่านี้เด็กเยาวชนห้ามแค่นั้นแค่นี้เหมือนสถานบริการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเข้าสถานบริการหรือยี่สิบปีห้ามเข้าสถานบริการเป็นต้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว ใครจะไม่ ไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด
มันแหลงรู้
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเราไม่ตก
พอถึงน้ำหลากมันก็ท่วม
เมื่อก่อนนี่ประลองนี่จะตกปิด
ชาวบ้านนี่จะอดข้าว
รู้สึกท้อท้อมาก
ไม่ไม่ทราบว่า จะจะทำยังไงนะคะ
ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำ
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเรา
ไม่เคยคิด
ไม่เหลืออะไรเลย
ก่อนนี่ประลองจะตกปิด
รู้สึกท้อท้อมาก
จะจะทำ
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรี ที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดิน จนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง
Evidence that you're winning.
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we, we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to help them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgents will have a better life also. So everybody is happy.
เหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา
น้ำก็อยู่แค่นี้ จะจะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้ อันนี้น้ำเข้ามาน้ำท่วมในที่ที่ ชาวบ้านเขาเพาะปลูกได้
ทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า ทำงานต่อไปไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำงานผมเลยไปแล้วผมก็หายเพราะฉะนั้น ผมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมัน
ท่านได้อ่านของเราแล้ว พ่อหลวงได้อ่านของหนูแล้วแม่
พระองค์อยู่กับเราอยู่กับเราทุกวัน เรามีเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีก ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมา ก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ
ในวันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่ครูเรียมภูมิใจที่สุด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาที่นี่ ครูเรียมได้มีโอกาสรับฟังพระราชดำรัส ฟังดูแลเด็กๆชาวเขาด้วย พระองค์ท่านนั้นยังอยู่ไกล ให้เด็กเหล่านี้ได้มีการเรียนการสอนได้ให้เขาได้ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อไม่มีใครไม่มีอะไร ก็ยังมีพระองค์ท่าน จะว่าองค์ท่านเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจนักเรียนมีที่ไหนครูเรียนจะไปที่นั่น ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์